ทุกคนวันนี้อยู่ในเจาะลึก Witchoar นะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่บางทีพี่ก็คิดว่าทำไมถึงอยากรู้กันเนาะเออก็ยังไงก่อนจะไปอยากรู้กับคนอื่นเหมือนคนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
คำถามนะคะพี่การถามว่าหนูอยากรู้ว่าเหล่ามาสเตอร์คิดยังไงกับเจ ไอเป็นคนเลยมาสเตอร์เมดคิดยังไงกับเจ
คือ Master Mate ช่วงแรกคิดว่าเจเนี่ยเป็นแบบความเสี่ยงต้องควบคุมความเสี่ยงเพราะว่ามันแบบมันเป็นคนที่แบบว่า อยู่ๆก็มีพันความสามารถเพิ่มหนึ่งสองสามสี่ห้ามา
ดูไม่ปกติ
อยู่ไม่ปกติแล้วก็แบบจะทำให้การทำงานในในร้านเนี่ยมีปัญหานะแล้วดูวิทย์ก็ดูจะสนุกเหลือเกินก็ยิ่งมีแวร์เข้าใหญ่เลยทำไมจะสนุกขนาดนี้เออแต่หลังๆก็ก็เป็นเด็กดี
เออ เอ อ อ่าแล้วมาสเตอร์วีคมาสเตอร์วีค
เออ ก็เป็นคนที่น่าอิจฉานะอิจฉาเจแบบทำไมน้องหลับมันทำไมน้องไม่หลับไม่ง่วงเลยล่ะ
คนไม่ง่วง
เออคือจริงๆการเรียกคนไม่ง่วงเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเป็นการแดกดันเล็กๆอยู่เหมือนกันอิจฉาโมโหยังไม่ไม่ง่วงอ่ะนี่ยังง่วงตลอดเลย
โมโห นี่คือความรู้สึกของวีคที่มีต่อเจ
เออเธอเป็นเจแต่ก็
พี่ว่ามันต้องมีอีกอย่างหนึ่งที่วีคมีต่อเจคือรายได้
เออเป็นทรัพย์สิน
<laughs> เพราะว่าอะไรอัสโมเนี่ยกินเยอะ
เป็นทรัพย์สินไงล่าสุดก็คือเพิ่งขายแท่งแท่งสีที่ได้แท่งละหนึ่งร้อยล้านลีนะ บางทีเนี่ยอะไรนะพี่พี่วีพูดนะใช่ไหมพี่ว่าบางทีเจเนี่ยก็โง่ นะเออสำหรับเกลดาใช่ไหม
เออมาเตอร์
ก็เป็นลูกศิษย์ที่ดีลูกศิษย์ที่ขยันขันแข็งเป็นลูกศิษย์ที่ต้องปกป้องรักแหละรักแหละดูออกนะ
อืม อืม รักรักเอารักเออเออมาสเตอร์มูซอล
พอ มาสเตอร์มือสองนี่ก็ก็เป็นเด็กที่ใช้ได้เออแบบแบบทำงานแข่งขันแข็งพนักงานที่โอเคอยู่ไม่ต้องไม่ถูกมาสเตอร์มูเขาด่าก็ถือว่าดีแหละ
พี่ว่าการที่เจมีอาร์สโมทำให้มาสเตอร์มูซอลไม่ต้องรับลูกศิษย์พาร์ทไทม์เลยอะเพราะว่าได้พนักงานเพิ่ม
เออ ใช่ก็เราเพิ่มระดับความเอ็นดูขึ้นอีกสักสิบห้าเปอร์เซ็นต์
<laughs> ต่อไปมาสเตอร์ทิก้ากับมาสเตอร์พิก้า
ก็จะเอ็นดูเหมือนกันคือทิก้าไม่ค่อยอะไรเพราะทิก้าเนี่ยก็ไอพิกทิกพิกทิก้าตัว master ตอนกลางคืนเนี่ยนะที่เป็นคนคนทำอาหารคาวเนี่ยก็เฉย
เออ มาสเตอร์กลางวันคนทำอาหารคาว
ๆกลางคืนพี่ปุ้มทิกทิก้าอยู่กลางคืนพี่ปุ้ม
อ่าโอเคโอเคโอเค
ทิก้าอยู่กลางวันของหวานอยู่กลางวัน
เออเออ
เออคือทิก้าเนี่ยออกออกจากแนวมองว่าเจเนี่ยเป็น subject ในการทดลองอย่างนึง ช่วยงานได้โอเค
เออ
ไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยแต่ทิก้าเนี่ยเอ็นดูเป็นพิเศษ
อ่า ทำไม
สนุกมั้งพี่ก้าเป็นคนชอบความสนุกแล้วบอกว่าคำท้าทายไงให้ยาพิษอะไรมันก็ไม่ตาย ก็มีความรู้สึกว่าเออมาทดลองเป็นหนูทดลองยาก็ไม่ต่างจาก subject เท่าไหร่
<laughs> ทั้งคู่ต่างรู้สึกเหมือนกันอะไรว่ามาสเตอร์ฮัฟฟี่ฮัฟฟี่
อ่า เออใช่ ฮอฟฟี่นี่ก็เด็กเส้นนะเด็กเส้นของฮอฟฟี่ไงอ่าเดี๋ยวว่าฮอฟฟี่รู้สึกต้องรับผิดชอบเอามาแล้วก็ต้องดูแลให้ดี
อ่ายังไงก็ เออ
นะแล้วก็
<laughs>
master อีกคนหมดแล้วยัง
วิทวิทวิท
วิทเหรอสำหรับวิทเหรอ เจก็เป็นเด็กเนาะเป็นเพื่อนแหละเป็นดวงวิญญาณของเพื่อน
อื
อ่าถ้าใครอ่านถึงรู้ก็รู้ว่ามันก็เป็นมีมีความสัมพันธ์ที่
ม
complicate อยู่นะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ความสัมพันธ์วิทกับเจเนี่ยเออ
อืมอืม
ก็ทั้งหมดนี้ก็ครบนะคะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงอยากรู้นะพี่ก็สงสัยบางทีพี่คิดว่าน้องรู้ไปน้องก็จะมาเขียนวิชอแทนพี่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะตกงานกันแล้วพี่วี นะคะก็ยังไงก็ขอบคุณยังคำถามยังยิงมาได้เรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ